ดีโอเกี่ยวกับการทำนะฮะ ให้ดู อันนี้เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนที่นนทบุรีศรีวิทยานนทบุรีนะไปเรียนวิธีทำขดลวด วิธีทำเกณฑ์นะฮะแล้วเขาส่งประกวดของปีนี้นะฮะ ทั้งทั่วประเทศนะฮะเขาได้ที่2นะฮะของพลังงานทดแทนทั้งหมดนะของโรงเรียนศรีวิทยานนทบุรีอันนี้เด็กนักเรียนนะฮะ ประมาณป.5 ป.6 นะฮะ แล้วก็ไปเรียนคือจริงๆเนี่ย ใครๆก็ทำได้นะฮะผมบอกว่าไม่จะมีความจำเป็นไม่ต้องมีความรู้เลยเราสอนตั้งแต่ basic ตั้งแต่พันขดลวดทำแม่เหล็กเทเรซินคือทำทั้งตัวนะแล้วกลับมาเนี่ยโรงเรียนนั้นก็ยกตัวนั้นน่ะ ไปตั้งที่โรงเรียนแล้วใช้แล้วก็ส่งเข้าประกวดนะฮะ ทีนี้ อันนี้เป็นสอนวิธีทำเรซินนะฮะ เหตุผลที่เราเทเรซินเพราะว่ากังหันลมเนี่ยมันตากแดดตากฝนนะฮะเราเทเรซินเพื่อไม่ให้มันฝนเข้านะ generator เราเนี่ยพิสูจน์แล้วนะฮะ จมน้ำลงไปทั้งตัวนะฮะยกขึ้นมาเนี่ยยังใช้ได้ ของเราเนี่ย waterproof 100% เนี่ย เวลาเราพันก็คือเราพันขดลวดทีละขดก่อนนะแล้วเอาขดลวดมาเรียง เสร็จแล้วเราเทเรซินนะฮะมันก็จะเป็นก้อนกลมๆอันนี้เป็นวิธีทำขดลวดนะฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ยที่โรงงานเราเนี่ย ตอนนี้เราทำอยู่ประมาณเดือนละ10 ตัว แล้วก็ให้ไปติดกันเองนะฮะตกตัวประมาณ 25,000 peak จะได้ประมาณ 1,000 วัตต์อันนี้เป็นนักเรียนที่มาเรียนทำขดลวดนะฮะ วิดีโอทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์นะฮะ เว็บไซต์ของ YouTube ถ้าน้องๆเคยเข้า YouTube นะฮะ youtube.com/ แล้วก็ลมสยามนะ LOMSIAM ลมสยามเนี่ย มันจะเป็นวิดีโอในการทำทั้งหมดนะอันนี้คือเราก๊อปมา ใส่ให้ดูนะฮะ ทีนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนนะฮะจะให้ดูว่า ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีตัวใหม่ตอนนี้ตัวที่เราทำ จากกังหันลมนะฮะเราจะทำตัวใหม่ขึ้นมานะฮะ concept ของตัวนี้ก็คือนะฮะ เราเอาไฟจากกังหันลมเนี่ยใช้เป็นแบตเตอรี่ แล้วเอาแบตเตอรี่ไปปั่นมอเตอร์ นะฮะมอเตอร์นี่ไปปั่น generator อีกทีหนึ่ง เราเคยเห็น generator ที่ปกติใช้เครื่อง คูโบต้าปั่นนะฮะเราใช้ไฟปั่นแทนนะฮะ มันจะได้มากกว่าเดิมนะฮะ ปกติตอนนี้ที่เรา test อยู่เนี่ยใส่ไป600 วัตต์ นะฮะมันจะได้มา 1,200 วัตต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำกังหันลมนะประมาณ 1,000 วัตต์เนี่ย เราสามารถจ่ายไฟได้บ้านทั้งหลังนะโดยใช้ concept ตัวนี้เพิ่มนะ คอนเซ็ปต์เนี่ยเมืองนอกเนี่ยทำมานานแล้วนะฮะไม่ใช่เพิ่งจะทำอันนี้เป็นเทคโนโลยีตัวใหม่มันจะเปลี่ยนโลกนะฮะ คุณใช้ไฟที่บ้านเนี่ยแค่ประมาณ5,000 วัตต์แต่ต่อไปบ้านทั้งหลังซึ่งบ้านทั้งหลังเนี่ยจะตกประมาณ 3,000 วัตต์นะฮะแต่ถ้าใช้ระบบเนี่ยจะกินไฟแค่500 วัตต์ นะ มันจะเปลี่ยนเทคโนโลยีทั้งหมด เนี่ยเอามอเตอร์ตัวหนึ่งมาปั่น gen อีกตัวนะฮะ เขาเรียกโรเตอร์ เนี่ยเป็นมอเตอร์ธรรมดานะแล้วมาทำปั่น เนี่ยมาหมุนแล้วตัวนี้จะเป็น generator ตัวเล็กๆนะที่เราทำเอง เนี่ย ให้ดูเป็น concept นะฮะ เราติดมาประมาณตอนนี้ติดอยู่ประมาณ 30-40 จังหวัดแล้วนะฮะจังหวัดหนึ่งมากกว่า 4-5 ตัวนะฮะ นี่ให้ดูเนี่ยที่บ้านอันนี้เราไปติดที่ชลบุรี นะฮะ4 ใบเหมือนกันนะฮะ concept ที่เราทำเหมือนกันตั้งเสาสูงประมาณ10 เมตร นะฮะ แล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยจะชาร์จใส่แบตเตอรี่ มีวงจร อย่างนี้มันจะออกมาประมาณ13 โวลต์กว่าซึ่งพอที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้นะฮะ แล้วก็เรามีวงจร control ปรับให้ไฟมันนิ่งนะฮะแล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ ที่ชลบุรีเนี่ย ลมข้างล่างไม่มีเลยนะฮะแต่ว่าลมบนมี วันหนึ่งเนี่ยมีประมาณ20 ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณได้ประมาณ 1,000 วัตต์20 ชั่วโมงนะฮะวันนั้นนะคุณจะได้ 20,000 วัตต์ นะฮะซึ่งพอที่จะเลี้ยงไฟทั้งตอนกลางคืนเนี่ยทั้งหลังเลยนะ ที่เราไปติดที่เนี่ยครับไม่มีไฟฟ้าใช้ปกติถ้าลากไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ 4-5 แสนบาทเพื่อจะลากเสาเข้ามา แต่ติดของเราเนี่ยแค่ 25,000 นะมีไฟฟ้าใช้ข้างหลัง มันจะถูกกว่าเยอะนะฮะมา save เพื่อนผมติดเนี่ยที่ในกรุงเทพนะฮะที่ปทุมที่โรงงานเนี่ยเรา save ค่าไฟไปเดือนละ 2,000 บาท นะฮะนั่นคือต้นทุนเนี่ยตัวละประมาณ 25,000 เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแค่ปีเดียวเนี่ยนะมันจะ break even ก็คือมันจะคุ้มทุนละ นะหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นกำไรเพราะว่า อย่าลืมว่ากังหันลมเนี่ยนะฮะ มันฟรีนะฮะลมมันมีตลอด นะมันจะได้ฟรีคุณติดหนเดียวมันลงทุนสูงก็จริงแต่ว่ามันจะใช้งานไปได้ตลอด นะถ้าใครสนใจหรือโรงเรียนไหนสนใจนะฮะรวมกลุ่มกันสัก10 หรือ 15 คนนะฮะแล้วไปเรียนนะฮะเราจะสอนให้ทำทั้งหมดนะฮะแล้วกลับมาเนี่ยทางโรงเรียนสามารถทำติดตั้งเองได้นะ ก็ถ้ามีอะไรก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะเว็บไซต์ชื่อ winsiam.com นะ ก็คงมีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ